ความเย็นของ ตู้เย็นก็เหมือนกันนะที่ดูดพลังงานจากภายนอกออกไปทำให้ ห้องภายในนั้นเย็น เครื่อง ปรับอากาศก็มีนิดนะนึกว่าเอากินนึกออกแล้วเราข้ามไปที่ การตรวจรั่วก่อน เลยนึกไม่ออกเลย Vacuum state work ไฮการตัดต่อของ compressor การฉีดฝอยนั้นจะเริ่มฉีด และดูดแล้วกลายเป็นก๊าซเมื่อเวลาก๊าซมีมากโดยความร้อนไปแล้วมีมากและเป็น ก๊าซกำลังดันสูงจะทำการต่อหน้า contact switch และมีเกจ ประเภท ไดอะแฟรมหรือลูกสูบก็ได้และ ยืดพองยืดตามกำลังดันก๊าซและต่อผลักดันในหน้า contact switch ของกระแส ควบคุมกระแสไฟฟ้าตัดต่อมอเตอร์นั้นต่อวงจร ทำให้มอเตอร์ขับ compressor นั้นเดิน และเมื่อดูดไปจนนั่งกำลังดันก๊าซนั้นเบาบางลงกำลังดันต่ำลง ก็จะตัดกระแสไฟฟ้าของ ขดลวดมอเตอร์ขับ compressor หรือเครื่อง อัด ก๊าซให้เป็นของเหลว การตัดต่อ มีต่อเชื่อมโยงไว้ที่แผงควบคุมหรือ control panel เพื่อดู การเติมก๊าซนั้นถ้าความถังจะเป็นของเหลวถ้าหงายถังก๊าซนั้นจะเป็นก๊าซ การความผันนั้นจะต้องหรี่วาล์วของถังก๊าซให้น้อยที่สุดให้น้อยมากเพื่อป้องกันไม่ให้ลิ้นพัง ความสำคัญของ compressor นั้นคือ มีความสำคัญที่ลิ้น นะที่สามารถผนึกกำลังดัน ไม่ให้ เบาบางลงจนไม่เกิดการอัดหรืออาจจะเป็นของเหลวไม่ได้แบบนั้น ดังนั้นสำคัญอยู่ที่ลิ้นการเติมก๊าซ ให้กับระบบจึงต้องระมัดระวัง ให้เขาเป็นของเหลวนั้นก็เป็นได้เพียงนิดหน่อย ทีละนิดทีละนิด ใช้เวลาสัก 15-30 นาทีในการเติมก๊าซแต่ละครั้งให้กับเครื่องปรับอากาศบนเรือรบหลวง ขอวันละ16 นาทีจะพ้นได้ไหม